ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง เป็นหน่วยบริการทางการศึกษา มีบทบาทภารกิจตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 เพื่อพัฒนาบุคคลให้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เป็นคนดี มีวินัย รู้จักสิทธิควบคู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบ ภูมิใจและตระหนักในความสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยเหตุนี้จึงมีแนวคิดในการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ TCHDOLE Model เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล การนำนวัตกรรมการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เป็นการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ โดยระบุขั้นตอนการดำเนินงานแบบ PDCA อย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ โดยมีกลยุทธ์ในการดำเนินงานเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ดังนี้ T Technology ส่งเสริมการเรียนรู้ที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการศึกษา C Community การจัดการศึกษาร่วมกับชุมชน โดยใช้แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ แหล่งเรียนรู้ทางภูมิปัญญา มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ H Humanism การจัดกิจกรรมเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริงจากกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเอง และการพัฒนาทักษะอาชีพ D Development มุ่งพัฒนารูปแบบการศึกษาที่หลากหลายและต่อเนื่อง ให้ผู้เรียนเกิดทักษะชีวิต ทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ O Opportunity เพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษา การจัดการศึกษาแบบเสมอภาคและเท่าเทียม โดยไม่มีค่าใช้จ่าย L Learn to Earn เรียนรู้สู่การมีงานทำ เสริมสร้างทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน ให้เก่งทั้งทักษะงานและทักษะการใช้ชีวิต E Evaluation ประเมินคุณภาพด้วยวิธีที่เหมาะสม ในการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยรูปแบบ TCHDOLE Model มุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างสมดุลรอบด้าน ส่งผลให้สถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียนสามารถพัฒนาศักยภาพตนเองได้อย่างมีคุณภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งช้าง พร้อมที่จะเป็นหน่วยงานในการขับเคลื่อนการศึกษา และพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้คู่กับชุมชนอย่างมีคุณภาพ